สวัสดีครับพบกับ iQOO 5 Pro จาก iQOO นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของ Vivo นั่นเอง รอบนี้เขาจัดเต็มมากๆในเรื่องของสเปคหลากหลายเลยนะครับ คือไม่ได้แรงอย่างเดียว แต่มาพร้อมกับระบบชาร์จ 120 วัตต์นะครับ สูงสุดบนสมาร์ทโฟนตอนนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แน่นอนครับชาร์จเร็วมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง Triple Camera นะครับ 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้ใช้โมดูลเดียวกับ vivo X50 Pro Plus นะครับ เป็น Dual Pixel มี Tetra Cell นะครับ จับโฟกัสไว มี OIS พร้อม Periscope 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ Ultra Wide 13 ล้านนะครับ ภาพรวมถ่ายภาพได้ดีครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ 120 Hz เป็นจอ AMOLED นะครับ Touch Sampling ที่ 240 แน่นหนึบแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ก็มากับ ลำโพงคู่ครับ เป็นลำโพงคู่สเตอริโอเลยนะครับ บนล่าง เสียงดังครับ ผมทดสอบแล้วก็ถือว่าดังดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีชิปเสียงด้านในด้วยนะตัวนี้นะครับ เป็นชิปเสียงไฮไฟ ชิปเสียงแยกนะครับ เช่นเดียวกับ X50 Pro นั่นเอง นอกจากนี้ก็มากับ Snapdragon 865 ครับ เป็นตัวแรงเลย แล้วก็UFS 3.1 นะครับ จะเป็นชนิด Memory ที่เร็วที่สุดบนมือถือตอนนี้นะครับ ก็เล่นเกมแบบลื่นๆเลย โอเค จุดเด่นเขามีประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูกันได้ มาแกะกล่องกันเลยครับสำหรับ iQOO 5 Pro แน่นอนครับ ผมนำเข้ามาเล่นน่าจะเป็นเวฟแรกๆด้วยนะครับ ก็มากับกล่องที่สวยงามนะครับ อาจจะบุบไปนิดนึงถ้า ไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้คือ iQOO 5 Pro ครับ รุ่นแรม 8256 นะครับ หน้ากล่องเขาบอกชัดเจนเลยว่าเขา collab กับ BMW M Motorsport นะครับ คือมันเด่นมากๆนะครับ เป็นครั้งแรกของ vivo แล้วก็ iQOO เลยทีเดียว ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีอย่างแรกก็คือตัวเป็นการ์ดนะครับที่เขา ระบุไว้เลยว่าเขาร่วมมือการออกแบบกับ BMW นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องครับ นี่ตัวเครื่อง iQOO 5 Pro ผมเลือกสีขาวมานะครับ เพราะเขามีแถบ 3 สีที่เด่นมากๆนะครับ คือถือใช้งานแล้วยังไงก็รู้ว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ อยู่ด้านในครับ อันนี้ก็มีเคสให้ซึ่งเป็นเคสแบบลวดลายพิเศษนะครับของ iQOO แล้วก็มีโลโก้ BMW นี่แบบนี้ แต่เป็นเคสแข็งนะครับ แล้วก็เว้าข้างเลยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มี wall charge ด้วยครับ ตัวนี้เป็น wall charge flash charge 120 วัตต์นะครับ ถือว่าสูงที่สุดในตอนนี้นะ คือกำลังจ่ายของเขาคือ 20 โวลต์ 6A นะครับ อันนี้ถือว่าสูงมากๆ และชาร์จเต็มได้จาก 0 ถึง 100 เนี่ย 15 นาที มันเร็วมากๆนะ อันนี้คือสาย USB Type C นะครับ ที่ใช้ร่วมกับการชาร์จ 120 วัตต์นั่นเอง อื่นๆก็มีประมาณนี้ครับ เรื่องของตัวเครื่องมากับหน้าจอขนาด 6.56 นิ้ว ซึ่งขนาดจริงๆ เนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะ ทั้ง X50 Pro Pro Plus แล้วก็ iQOO 5 Pro นะครับ ก็เป็นจอ AMOLED มีกล้องหน้าที่ 16 ล้านพิกเซล ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใส่กล้องหน้าที่หวือหวามากนักนะครับ ก็เอาไว้ใช้เซลฟี่หรือวิดีโอคอลได้ตามปกติ ตัวบอดี้อาจจะหนานิดนึงนะครับ ตามแผงวงจรแล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆ พอร์ตเชื่อมต่อมีเพียง Type C นะครับ ลำโพงคู่บนล่าง แล้วก็ปุ่มกดต่างๆ อยู่ในตำแหน่งมาตรฐานนะครับ สแกนนิ้วบนหน้าจอ ฝาหลังเป็น Paleo Leather นะครับ สัมผัสจะแบบนุ่มนวลคล้ายกับ Find X2 Pro นะครับ จะมีแถบสี 3 สีนะครับสำหรับสีขาวก็เป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นมากๆนะครับ แน่นอนว่าถือแล้วเด่นแน่นอน ส่วนสีดำก็จะเป็นอีกลวดลายหนึ่ง กล้องเนี่ยเขาใส่มาเป็น Triple Camera นะครับ 50 ล้าน Periscope 8 ล้าน แล้วก็ Android 13 ล้านนะครับ คุณภาพถือว่าโอเคเลย เมื่อใส่เคสแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ คือจะมีโลโก้ BMW อยู่ คือมันเด่นมากๆนะครับ แต่เป็นเคสแข็ง เรื่องซอฟต์แวร์มากับ Android 10 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือ ROM จีนนะครับ ไม่ใช่ ROM global ซึ่งก็ไม่ขาย global อยู่แล้วนะครับ ขายเฉพาะจีน มี Play Store ครับ มี GMS ในตัว Login ใช้งานได้ตามปกติ โหค่าย H ต้องอิจฉาแน่เลยนะครับ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น UX แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย ผมคุ้นเคยกับ vivo เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหานะครับ กล้องเนี่ยก็เป็นเมนูเดียวกันนะครับ มี Ultra Wide มี เลนส์ standard แล้วก็เรื่องของ Periscope 5 เท่านะครับ สามารถซูมเลนส์ได้ 5 เท่าเหมือนกับ X50 Pro แต่ไม่ใช่ Gimbal OIS นะครับ จะเป็น OIS ธรรมดา ซึ่งประสิทธิภาพลดลงนิดนึง เรื่อง 5G รองรับปกตินะครับ ทั้ง N41 แล้วก็ N28 หุ้ยดีจังเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะ แล้วก็เรื่องของ RAM นะครับ ให้มาที่8 GB ROM 256 นะครับ เป็น UFS 3.1 ด้วย คือเป็นตัวท็อปของตอนนี้นั่นเอง เรื่องการใช้งานอื่นๆ อย่างฟีเจอร์พวก Gesture พวก Motion ต่างๆ ก็มีครบนะครับ มี Ultra Game Mode ที่เรียกว่าถึงพริกถึงขิงมากๆสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ ภาพรวมของ iQOO 5 Pro ก็เป็นรุ่นที่ flagship ตอนนี้ของฝั่ง iQOO ที่เน้นเรื่องของ performance gaming นะครับ แน่นอนว่ารอบนี้เขาเน้นกล้องด้วยนะ คือกล้องเนี่ยใส่มาเทียบเท่า X50 Pro Plus ในบางเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาท หรือ 4999 หยวนนะครับ ก็หิ้วมาใช้งานกันได้ รอรีวิวเต็มครับ